ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ part นี้เป็น part ต่อจาก part แรกนะคะ อันนี้จะเป็น part ที่ สองสำหรับระบบนิเวศเนาะ ซึ่งครูค้างก็จะแยก part นะคะด้วยการใช้ตัวข้อสอบข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะว่ารอบนี้เราจะเรียนข้อสอบ ห้า ข้อ ห้า part นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาของระบบนิเวศทั้งหมดนั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าระบบนิเวศที่เราเรียนไปนะคะ ข้อสอบเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราก็มาวิเคราะห์กันนะคะ จากข้อที่สองนะคะ ข้อมูลที่เขาให้มาก็คือว่าแพลงก์ตอนบลูมนะคะ คือปรากฏการณ์ที่แพลงก์ตอนพืชนะคะ มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว หรือมีการขยายจำนวนอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในน้ำนั้นมีธาตุอาหารสูงนะคะ มีสภาวะที่มีความเหมาะสมในการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนพืช จึงมองให้เห็นน้ำนั้นเป็นสีต่างๆ ซึ่งแพลงก์ตอนพืชที่มีจำนวนมากนั้นจะบดบังแสงอาทิตย์นะคะ จึงทำให้การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชใต้น้ำนั้นเป็นไงคะ ลดลงเนาะ หรือว่าเขาเรียกว่าไปแย่งนั่นเองนะคะ แม้ว่าแพลงก์ตอนพืชนั้นสามารถนะคะมีการปลดปล่อยออกซิเจนจากการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะ แต่เมื่อปริมาณธาตุอาหารหมดลง เกิดอะไรขึ้นคะ แพลงก์ตอนพืชจำนวนนี้ก็จะตายลงและถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ ซึ่งก็ต้องการออกซิเจนปริมาณมากในการอะไรคะ ในการสลายนั่นเอง ทำให้ปริมาณแก๊สออกซิเจนลดลงตามลำดับนะคะอ่ะทีนี้ก็คือภาพนี้นะคะจะเป็นภาพในเรื่องของใยอาหารนะคะ ซึ่งคำว่าใยอาหารก็คือการกินกันเป็นทอดๆนะคะ เราเอาห่วงห่วงโซ่อาหารหรือโซ่อาหารนั้นมาซ้อนกันหลายๆสายนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณค้างก็จะอธิบายนะคะ แล้วก็จะเฉลยไปเลย เนื่องจากว่าบางส่วนนั้นก็จะมีพื้นความรู้เดิมอยู่บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจก็ยังไม่เป็นไรนะคะ เราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูข้างหน้าใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ คุณค้างจะเฉลยไปก่อน แล้วก็ไปเติมคอนเทนต์ให้หลังจากที่เฉลยเสร็จแล้วนะคะอ่ะหนูจะเห็นได้ว่าตัวนี้คือตัวการสำคัญนะคะ ตัวนี้คือตัวการสำคัญก็คือแพลงก์ตอนพืชนะคะ แล้วก็มีอะไรมากินแพลงก์ตอนพืชคะนะคะ ตัวที่เป็นแพลงก์ตอนสัตว์ แล้วก็หอยสองฝา แล้วก็ปลา แล้วก็ปลาฉลามนะคะ หรือฉลามเนี่ยมากินปลาต่อนะคะ สุดท้ายแล้วทุกอย่างจะไปชี้ที่ฉลามเนาะ จากตัวที่เป็นข้อสอบข้อนี้เราจะเห็นได้ว่า Top of Consumer ก็คือฉลามนั่นเองนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ใช่คำถาม อันนี้เป็นข้อมูลที่เราจะใช้เป็นข้อมูลประกอบในการหาคำตอบของข้อนี้นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูสิคะ ตัวที่เป็นคำถามนะคะ ก็คือถ้าระบบนิเวศแห่งนี้หรือแหล่งนี้เนี่ยเกิดนะคะแพลงก์ตอนบลูมเกิดขึ้นจริงนะคะ จะส่งผลกระทบต่อองค์ประกอบของระบบนิเวศนี้อย่างไร นะคะ ข้อหนึ่งบอกว่าอะไรคะ อาหารของแพลงก์ตอนสัตว์จะลดลงนะคะจำนวนของสาหร่ายและหอยสองฝาจะลดลง สาม ในช่วงเวลากลางคืนปริมาณแก๊สออกซิเจนในน้ำจะมีปริมาณมากกว่ากลางวัน สี่ หากแพลงก์ตอนพืชสะสมสารพิษภายในเซลล์นะคะ หอยสองฝาจะสะสมสารพิษมากที่สุด และห้านะคะ การถ่ายทอดพลังงานนะคะ จากแพลงก์ตอนพืชไปยังหมึกมากกว่าการถ่ายทอดจากแพลงก์ตอนพืชไปยังดาวทะเลนะคะ ใครไม่เห็น choice ไม่ชัดให้กลับย้อนไปดูที่ตัวอะไรคะ ในตัว worksheet นะคะ ในตัว พี ดี เอฟ ที่คุณค้างแขวนไว้ใน Google Classroom นะคะ เพราะว่าจอตรงนี้มันมันทับซ้อนกันอยู่นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูแล้วอาจจะพลิกไปพลิกมาระหว่างสองหน้านี้เพราะว่าเป็นข้อมูลที่จะต้องใช้เชื่อมโยงกันนะคะอ่ะตัวแรกบอกว่าอาหารของแพลงก์ตอนสัตว์เนี่ยจะลดลงจริงไหม ตรงนี้มันเพิ่มนี่ลูกใช่ไหมตัวที่เป็นแพลงก์ตอนพืชเนี่ยมันเพิ่ม ดังนั้นอะไรที่กินแพลงก์ตอนพืชมักจะเพิ่มตามไปด้วย ในกรณีตอนแรกนะคะ เกิดอะไรขึ้น อันนี้อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์หมึกและดาวทะเลก็มากินก็อุดมสมบูรณ์เหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตรงนี้มีจำนวนมากนะคะ ดาวทะเลและหมึกมีจำนวนมาก หอยสองฝาไหมคะ เอ๊ะ หอยฝาเดียวโทษที หอยฝาเดียวก็จะลดลง เพราะว่ามันมีผู้ล่าเยอะไงนะคะ หอยสอง เอ้ย หอยฝาเดียวก็ลดลง เผลอพูดสองฝาตลอดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สาหร่ายเกิดผลกระทบยังไง สาหร่ายเป็นพืชน้ำเนาะนะคะ ดังนั้นถ้าแพลงก์ตอนพืชมันมีการปิดบังแสงแดดเนี่ย สาหร่ายก็ไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงสร้างอาหารได้ ดังนั้นสาหร่ายก็จะตายลง ดังนั้นสาหร่ายก็จะลดลงด้วยนะคะอ่ะ ข้อแรกดูก่อน ข้อที่หนึ่ง อาหารของแพลงก์ตอนสัตว์จะลดลงจริงไหม No ไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะอาหารแพลงก์ตอนสัตว์ก็คือแพลงก์ตอนพืช ดังนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบเนาะนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นแพลงก์ตอนนะคะ ที่เราพูดถึงนะคะ มันเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ จำนวนของสาหร่ายและหอยฝาเดียวจะลดลงใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ เพราะคุณค้างวิเคราะห์ให้แล้วว่า เมื่อนะคะ แพลงก์ตอนพืชเพิ่ม หอยสองฝามากินแพลงก์ตอนพืช มันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วอะไรคะ หมึกและดาวทะเลมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ พอเพิ่มมากขึ้นมันต้องกินอะไร มันต้องกินหอยฝาเดียว หอยฝาเดียวก็เลยเป็นไงคะ ลดลง อ่า ลดลง ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และสุดท้ายนะคะ ตัวที่จะลดลงอีกก็คือสาหร่าย เนื่องจากว่าแพลงก์ตอนพืชนั้นมันปิดบังแสงแดดนะคะ ทำให้ไม่สามารถสร้างอาหารได้ ก็จะทำให้สาหร่ายเหล่านี้ก็ตายลงด้วย ดังนั้นก็จะลดลง อ่ะ ทีนี้ข้อนี้ ตอบสองนั่นแหละ แต่ว่าทำไมข้อสามกับข้อสี่ข้อห้าถึงไม่ถูกล่ะนะคะ ข้อสามบอกว่าในช่วงเวลากลางคืนและอาจจะมีปริมาณ น้ำเอิญปริมาณแก๊สออกซิเจนในน้ำมากกว่าเวลากลางวัน จริงๆแล้วกลางวันเนี่ยมันมีการปลดปล่อยแก๊สออกซิเจนจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของแพลงก์ตอนพืชถูกต้องไหมคะ เพราะมีแสงปุ๊บอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นปริมาณแก๊สออกซิเจนเวลากลางวันเนี่ยจะมากกว่าเวลากลางคืน ดังนั้นอันนี้ไม่สมเหตุสมผลเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ หากแพลงก์ตอนพืชสะสมสารพิษภายในเซลล์นะคะ หอยฝาเดียวจะสะสมสารพิษมากที่สุดไม่จริง เพราะอะไร หอยฝาเดียว เอ้ย หอยสองฝาโทษที หอยสองฝานะคะ จะมีสถานะเท่าๆกับแพลงก์ตอนสัตว์ ดังนั้นสองตัวนี้ถ้าได้สารพิษจะได้เท่ากัน โอเคไหมนะคะ ดังนั้นหอยสองฝาไม่ได้มากที่สุด โอเค ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ข้อสี่ไม่ใช่เนาะ ข้อห้าที่ไม่ใช่เพราะอะไรการถ่ายทอดพลังงานนะคะ จากพืชไปยังหมึกกับพืชแพลงก์ตอนพืชไปยังดาวทะเลนั้นเป็นไงคะ มีมากกว่าน้อยกว่าไม่จริงเพราะอะไร สองตัวนี้กิน นะคะ ในลำดับที่สองก็คือเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองเหมือนกัน ดังนั้นปริมาณที่ได้รับก็จะเท่ากันนะคะ ไม่มีอะไรมากกว่าน้อยกว่า ดังนั้นข้อที่ห้าเป็นไงคะ ข้อที่ห้าก็คือไม่ใช่คำตอบนะคะ ข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อที่สองนั่นแหละ โอเคไหมนะคะอ่ะ ต่อไปจ้ะ เรามาดูตัวที่เป็นคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เราจะใช้สอบกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราวิเคราะห์ข้อสอบให้เป็นตัวอย่างละ ดังนั้นเวลาที่เรามาดูตรงที่เป็นคอนเทนต์หรือ detail ที่เราจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ไปสอบก็คือว่าองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศมีอะไรบ้างนะคะ ตัวที่ปิดๆอยู่ก็คือ decomposer เนาะนะคะ ไปดูในชีตแล้วกัน ตัวนี้นะคะ type of biotic factor ก็คือพวกที่เป็นปัจจัยทางชีวภาพนะคะ ก็จะมีสามตัวนะ producer คือผู้ผลิตอ่าใครตอบตามได้ ใครขมุบขมิบปากตามได้ พูดออกมาเลย จะได้จำได้ consumer ก็คือผู้บริโภคนะคะ ส่วน decomposer ก็คือผู้อะไรคะ ผู้ย่อยสลายอินทรียสารนะคะ ก็คือตัวที่นำกลับแร่ธาตุอาหารจากส่วนที่เป็นองค์ประกอบของพืชและสัตว์นั้นลงสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมได้ทำให้เกิดเป็นไซเคิลของระบบนิเวศมากขึ้นด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูตัวแรกเลยนะคะ ผู้ผลิตหรือว่า producer นะคะ ซึ่ง producer นั้นหลายคนก็จะบอกว่า เฮ้ย มันมีเฉพาะพืชหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ มันก็จะมีพวกโปรตีสนะคะ แล้วก็มีพวกแบคทีเรียบางชนิด อย่างเช่นไซยาโนแบคทีเรียหรือว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่เราเคยได้ยินตอนม หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างอาหารได้เองนะคะ พวกนี้สามารถปรุงอาหารจากการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือโฟโตซินเทซิสนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้บริโภคค่ะ ผู้บริโภคก็คือผู้ที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราต้องไปกินนะคะ พืชที่มันปรุงอาหารมาให้เราแล้ว ดังนั้น ผู้บริโภคเนี่ยเราก็จะแบ่ง type ออกมาเป็นผู้บริโภคลำดับต่างๆนะคะ ตัวแรกเลยที่เราจำแนกผู้บริโภคก็คือลักษณะการกินอาหารที่มันกินนะคะ ถ้าเป็นผู้บริโภคที่กินพืชกินสมุนไพรเป็นอาหารอย่างเดียวนะคะ เราเรียกว่า herbivore her her herb herb นะคะ ก็คือพวกที่เป็นสมุนไพรนั่นแหละนะคะ เวลาที่เราจำได้ง่าย ๆนะคะ only นะ คือกินเฉพาะพืชเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นพวกแมลงต่างๆนะคะ ที่กัดกินใบไม้ หรือพวกที่เป็นกระต่ายหรือสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะ พวกนี้ก็จะกินพืชเป็นอาหารอ่ะต่อไปค่ะ อันที่สองนะคะ อันที่สองก็จะเป็น consumer อันที่สองจะเป็น carnivore นะคะ carnivore เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่กินสัตว์เป็นอาหารอย่างเดียวนะคะ only นะคะเป็นผู้ล่า ตัวนี้จะเป็นผู้ล่าแบบตัวฉกรรจ์เลยนะคะ ดังนั้นตัวอย่างของผู้ล่าของเราก็คือพวกเหยี่ยวนะคะ เสือ งูนะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนมาก อันนี้เป็นเฉพาะกินเนื้ออย่างเดียวนะ ต่อไปค่ะ อย่างพวกเรา omnivore นะคะ ก็คือพวกที่กินได้หมดเลย กินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ จริงๆแล้วกินได้ทั้งแบคทีเรียด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นพวกแลคโตบาซิลลัสที่เราหมักนมให้เป็นโยเกิร์ตให้เป็นนมเปรี้ยวเราก็กินได้นะคะตรงนี้ถ้าเรายกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรบ้างไก่นกแมวคน เอ๊ะไก่กินอะไรเป็นอาหารนะบางทีก็กินหนอนบ้าง บางทีก็กินพวกธัญพืชบ้าง เช่นเดียวกันนะคะ กินได้หมดนะคะอ่าอย่างแมวแมวก็กินข้าวได้ <laughs> นะคะ แมวกินข้าวได้ กินปลาได้นะคะ มันก็สามารถกินได้ทุกอย่าง มันก็จะเป็น omnivore เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูค่ะผู้บริโภคที่เป็นผู้บริโภคซากสัตว์นะคะ scavenger นะคะ ก็คือพวกที่กินของเน่าของเสียแล้ว แต่ว่าในลักษณะการกินกินให้ตัวเองเนี่ยอิ่มกินให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้อย่างเดียวนะคะอาทีนี้ถ้าคุณค้าให้เปรียบเทียบอย่างที่บอกในห้องเรียนว่าสองอย่างนี้ระหว่างตัวที่เป็น carnivore กับ scavenger มีความเหมือนและต่างกันยังไงนะคะ แต่ถ้าเราเทียบความเหมือนก่อน ความเหมือนก็คือพวกนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นผู้ล่าเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้คือล่าในสิ่งที่ตายแล้วนะคะ ล่าในสิ่งที่ตายแล้ว แต่นะคะความต่างคือถ้าเป็น carnivore จะกินของสด อืม แต่ถ้า scavenger เนี่ยจะกินพวกที่เน่าแล้วเสียแล้วตายนานแล้วนะคะอ่ะต่อไปอันสุดท้ายค่ะ decomposer นะคะ decomposer ก็คือพวกที่ย่อยสลายอินทรียสารนะคะ อย่างเช่นพวกราพวกแบคทีเรียต่างๆนะคะ เราเป็นตัวที่ ทำให้ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยลงสู่พื้นดินนะคะ มีการหมุนเวียนของแร่ธาตุในระบบนิเวศ ซึ่งถ้าครูเทียบนะคะระหว่างตัวที่เป็น decomposer กับ scavenger เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงนี้ก็คือกินซากเหมือนกันนะ กินซากเหมือนกัน แต่ตัวที่เป็น scavenger คือกินเพื่อตัวเองด้วยอย่างเดียว แต่ถ้าเป็น decomposer คือกินเพื่อตัวเอง แล้วก็เป็นไงคะ ย่อยสลายสู่สภาพแวดล้อมด้วย ดังนั้นครูค้างจะเทียบว่าพวกนี้จะเป็นเหมือนกับปอเต็กตึง เหมือนกับร่วมกตัญญูนะคะ ที่ทำเพื่อสาธารณประโยชน์ด้วย แล้วก็เพื่อตัวเองด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์นะคะในการกินกันเป็นทอดๆที่คุณค้างพูดถึงนะคะ เราสามารถเขียนแผนผังการกินกันเป็นทอดๆ เราเรียกว่าโซ่อาหารหรือว่า food chain นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการกินกันเป็นทอดๆนั้น เราจะเขียนด้วยการยิงหัวลูกศรไปยังผู้บริโภคลำดับถัดไป ดังนั้นถ้าเปลี่ยนทิศตัวหัวลูกศรเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะนะคะ ถ้าเราเขียนมาอย่างเงี้ย โยงมาแสดงว่าหญ้านี่กินกระต่าย ถ้าโยงมาแบบนี้อย่างสีน้ำเงินเนี่ยแสดงว่าใครคะกระต่ายกินงูไม่ได้นะคะ ดังนั้นชี้ให้ถูกนะคะ ชี้ลูกศรให้ถูกอ่ะจากภาพนี้ก็จะอธิบายได้ว่าอะไรคะ ผู้ผลิตก็คือหญ้า หญ้าถูกกินโดยกระต่าย ดังนั้นใครมากินกระต่ายต่อคะ งูนะคะ แล้วก็เหยี่ยวมากินต่อนะคะอ่าทีนี้ต่อไปค่ะ ใยอาหารหรือสายใยอาหารนะคะ food web นะคะ food web ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของโซ่อาหารที่อยู่กันแบบเชิงซ้อนซับซ้อน เพราะในธรรมชาติจริงๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตหนึ่งชนิดสามารถกินอาหารได้หลายอย่าง ถูกต้องไหมคะ หรือเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งอย่างที่สามารถเป็นเหยื่อใครก็ได้อะนึกภาพออกไหมนะคะอ่ะทีนี้ worksheet ที่สองนะ worksheet ที่สอง อย่างที่บอกนะคะว่าครูค้างให้หนูเนี่ยเลือกนะคะที่จะเขียน food chain เนาะมีให้เลือกแบบบุฟเฟ่ก็คือ ห้า ตัวอย่างเลย ดังนั้นคุณค้างจะยกตัวอย่างข้อนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนทำเยอะนะคะ กับข้อนี้ ข้อนี้ก็จะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันซับซ้อนมันเขียนยากเนาะนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ เอาข้อแรกเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเขียนยกตัวอย่างมา ห้า เส้นเอ่อจำไว้เสมอว่าเวลาที่เราจะเขียนตัวท้ายสุด จะต้องไม่มีลูกศรที่โยงต่อไปอีก ดังนั้นต้องเขียนให้ถึงตัวสุดท้าย ถ้าเขียนระหว่างทางคุณไม่ได้คะแนน โอเคนะ ย้ำและขีดเส้นใต้แล้วจำไว้เลย จดแล้วขีดขีดขีดไว้เลยว่าครูค้างย้ำว่านะคะ ข้อเขียนข้อนี้ครูค้างย้ำว่าเขียนให้ถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเท่านั้นถึงจะได้คะแนนนะคะ คุณจะเขียนเยอะแค่ไหนแต่ยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายคุณก็ไม่ได้คะแนนโอเคไหมนะคะอ่ะตัวแรกเลยนะคะ เรามาดูเส้นแรกนะครูค้างจะเอาเส้นนี้นะคะ นะคะเขียนทับศัพท์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องแคร์ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ corn corn เราไป grasshopper เนาะคือไปที่ตั๊กแตน grasshopper ใครอ่านไม่ออกช่วยไม่ได้นะคะ ไปดูในชีตเองนะคะต่อไปค่ะ rat นะคะไปที่ rat เสร็จแล้ว rat ไปไหนต่อ ถ้ามันมันต่อไม่ได้หนูลงมาข้างล่างเลยนะคะ rat แล้วก็ไปที่ python เนาะ python แล้วก็ไปสุดท้ายที่ eagle เนี่ยค่ะ อันนี้หนึ่งเส้นนะคะถ้าถ้าเรามีกระดาษมันก็สามารถเขียนได้เยอะมากกว่านี้เนาะนะคะอ่ะขออีกเส้นหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่ในข้อสอบขอห้าเส้นนะคะนะคะเอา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 เส้นไหนดี เส้นนี้นะ โอ้ยสีแดง เดี๋ยวมองไม่เห็นความต่าง แป๊บ เอาสีน้ำเงิน เอาเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ ตามตามตามที่คุณฟังยงเลยนะคะ เอาเส้นนี้ อ่ะ เอาไม้ดอกค่ะ a flowering plant นะคะอ่ะ มาเลย ไม้ดอก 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 flower เขียน flower อย่างเดียวค่ะ flower นะคะต่อด้วยค่ะ butterfly butterfly ค่ะโอ้ยอายลายมือจังเลยนะคะต่อไปจ้า dragonfly แมลงปอนะคะ dragonfly ไม่ต้องเขียนหงิกๆงอๆแบบหักไปหักมาเหมือนคุณค้างนะ เพราะว่าอะไรที่หงิกๆงอๆหักไปหักมาว่าพื้นที่มันไม่พอนะคะแต่ว่าในกระดาษข้อสอบเนี่ยมันมีพื้นที่พออยู่แล้วก็ทำเป็นเส้นตรงไป แต่ว่าอย่าลืมโยงลูกศรไปในผู้บริโภคลำดับถัดไปแค่นั้นเองนะคะอ่ะ dragonfly dragonfly ไปไหนต่อ ไปไหนต่อคะ ไปที่นกเนาะ นกอะไรไม่รู้อะนก thrush เนี่ยนก thrush แล้วก็ไปสุดท้ายที่ eagle มันมันจะหงิกงองอหน่อยนะ เพราะว่าคุณค้างไม่มีพื้นที่ในการเขียนนะคะแต่ดูดูตัวที่เป็นลูกศร ลูกศรจะชี้ไปยังผู้บริโภคลำดับถัดไปเสมอ you know นะคะ อันนี้เสมอนะคะไปอย่างนี้นะคะแต่ในข้อสอบกรุณาเขียนเป็นเส้นตรงไปทางด้านขวามือโอเคนะคะตามนี้นะคะแสดงว่านะคะตัวที่เป็น worksheet ที่สอง part สองจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกัน part สามค่ะ สวัสดีค่ะ